สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ Vigo นะฮะตัวนี้มาติดตั้งหลังคานะครับจากค่าย แครี่บอย เป็นหลังคาทรงเสมอนะครับรุ่น Series 5 นะฮะ มีกระจกสามเหลี่ยมด้านหน้านะครับมีบานสไลด์ด้านข้างเรียกว่า Series 5 นะครับแบบนี้เลยงานสวยๆติดตั้งออกมาแล้วเหมือนมือหนึ่งเลยครับอุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจล็อกได้นะครับ โช้คใช้ได้นะครับ ติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกไม่เจาะรถนะครับด้านในหุ้มผ้าให้ใหม่ครับตัวนี้ฮะ ไฟในเก๋งติดนะครับ ใช้งานได้ครบๆเลยนะฮะสวยงามมากครับเหมือนใหม่จริงๆฮะ ก็นี่ครับ ไฟเบรกหลังก็ติดด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Toyota นะครับ Vigo อยู่สนใจจะติดตั้งหลังคามือ2สภาพมือ1จากค่าย แครี่บอย นะครับรุ่น Series 5 แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือสอบถามได้ที่เบอร์ 0812811259 ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ